มะนาวกับใบเตย บอกวิธีการกินด้วยจดไม่ทันนะอาจจะพูดเร็วไปนะจริงๆใช้สามอย่าง ใช้มะนาวใบเตยแล้วก็ใบกะเพราแดงนะกะเพราแดงหรือกะเพราเขียวกะเพราขาวก็ได้นะฮะ ไปดูวิธีการต้มฮะแล้วก็วิธีการดื่มด้วยโดยละเอียดฮะอีกครั้งหนึ่ง นี่คือใบกระเพรานะฮะกระเพราเขียวกระเพราขาวก็กระเพราแดงได้หมดนะครับหนึ่งกำมือ มะนาวสามลูกใบเตยสามใบวิธีทำผ่ามะนาวเป็นสองซีกนะผ่าครึ่งเฉยๆนะฮะไม่เอาเม็ดออกนะครับผ่าไว้เลยนะครับทั้งสามลูกเลยฮะ ผ่าไปเลยฮะเป็นสองซีกวิธีทำนะฮะต้มน้ำให้เดือดก่อนนะฮะอันนี้หมดต้มต้มเดือดแล้วนะครับ พอเดือดปุ๊บใส่สมุนไพรลงไปใส่กระเพราลงไปนะฮะ แล้วก็ใส่ใบเตยลงไปใส่ลงไปเลยฮะ แล้วก็ตามด้วยมะนาวนะครับ อ่านะฮะ หลังจากนั้นก็ทิ้งไว้ห้านาทีนะครับ ถ้ามากกว่านี้จะขมนะฮะตามนี้เลย เมื่อต้มเสร็จแล้วฮะคุณจะได้แบบนี้นะครับอันนี้หมอใช้กะเพราแดงมันจึงเป็นสีแดงนะครับคุณจะใช้กะเพราขาวกะเพราเขียวกะเพราอะไรก็ได้นะฮะเหมือนกันฮะให้ดื่มนะฮะก่อนอาหารเช้า ก่อนอาหารเย็นนะเช้าเย็นนะครั้งละหนึ่งแก้วกาแฟ ดื่มเจ็ดวันหยุดสามวันต่อเนื่องสี่สัปดาห์ ดื่มสองสามวันแรกอาจจะมีการถ่ายท้องหน่อยนะครับไม่เป็นไรนะฮะ อันนี้ตัวจะโล่งด้วยนะครับขับเมือกมันด้วยแล้วก็พุงยุบด้วยนะฮะ เอ่อห้ามต้มซ้ำต้มทีเดียวนะฮะเพราะฉะนั้นคลิปนี้น่าจะเข้าใจมากที่สุดแล้วนะฮะทำให้อย่างช้าแล้วนะครับให้ไปทำตามนี้ลองดูฮะ สูตรสามสูตรไปสามอย่างมะนาวกระเพราและใบเตยสูตรพุงยุบฮะลองดู ตามนี้ฮะ